วิธีปรับเครื่องอันนี้นะคะ ปรับเข็มนะคะ เปิดเครื่องเนาะ เปิดตรงนี้นะคะ กดไปหนึ่งที แล้วก็ถ้าปิดเครื่อง อันนี้จะปิดเครื่องนะคะ กดค้างไว้ ปรับระดับได้ตรงนี้นะคะ กดได้เลย แล้วก็วิธีปรับเข็มนะคะ ให้มัน ถ้ามันยาวเกินไปเนาะ นี่เห็นไหม ค่ะ ถ้าเข็มมันยาวเกินไปนะคะ ให้เราหมุนตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องดูตัวเลขตรงนี้นะคะ ก็คือหมุนไปเลย หมุนจนกว่ามันจะสั้นนะคะ อ่า ถ้าหมุนไปเรื่อยๆ มันยังไม่สั้นใช่ไหม เราก็หมุนไปเลย หมุนจนกว่ามันจะสั้นลงนะคะ อ่า อันนี้เข็มมันก็สั้นลงแล้ว เห็นไหมคะ ถ้าอยากให้สั้นลงอีกก็หมุนอีก นี่เนาะ ถ้าเราอยากให้มันยาวขึ้นเราก็หมุน หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ก็จะยาวขึ้น นี่ โอเคนะคะ หมุนเข็มตรงนี้นะคะ ลองไปปรับดูนะคะ